ก็สวัสดีแมวบางปอลทุกนี่นะบัดก็สวัสดีพี่น้องเฟซบุ๊กยูทูบนะครับ แฟตเลยสินี่ <laughs> สวัสดีเลย
โชว์สวัสดีโรด
<laughs> พาพี่น้องมาดูเทเลอร์นะครับ เทเลอร์รถไถเดินตามนะครับวันนี้ ก็เย็นเย็น ไม่เย็นนะมืดแล้วนะครับนี่ หกโมงใกล้จะหกโมงแล้วมั้งครับประมาณนี้นะครับ เทเลอร์รถไถเดินตามนะครับก็เหล็กทั้งคันนะครับตอนนี้ น่าจะร่วมช่างว่านี่ เห็นหลายคนเลยนะครับ สมัครคอมเมนต์เลยนะครับนี่ ก็ เห็นว่าจะเหมือนจะทะเลาะกันนะครับนี่ แย่งกันทาสีนะครับ ก็ น่าจะทาคนคนละครึ่งนะ ได้ได้ยินเหมือนทะเลาะกันนะนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
บอลโยงไม่ยอมเดิน
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันหน่อยนะครับ
แต่ว่าความหน้าเขาเนี่ย
อ้าวว่าไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ถึงไหนแล้วครับนี่
อ๋อแค่รอบสองครับ
บรรยากาศ ครึมๆนะครับ
ลืม
ทำสีนี่
ฝนจะตก
อันนี้เรียกสีอะไรครับนี่
น่าจะพา
ม่วงม่วง
แต่จะพาม่วงมุกน้ำเงินครับ
มุกน้ำเงิน
หมวกน้ำเงินนะครับ ได้ยินเสียงเมื่อกี้เหมือนเหมือนทะเลาะกันนะครับ
เถียงกันนิดหน่อย
<laughs> น่าจะทำสีคนละครึ่งนะ ก็ตัวนี้เป็นของเสียเสียเรียวนะครับนี่
เดียว
เสียเรียวนะครับ ตัวนี้เป็น
ป่วย
ตตัวนี้เป็นเป็นกระบะมืดมันนะครับ
ไอ้พ่อน้ำ พ่อน้ำรบพ่อน้ำรบ
ก็ตัวนี้เขาเรียกกระบะมืดนะ ก็น่าจะสัก ห้าสิบเซนได้นะครับนี่ ยาวถึงสามเมตรไหมครับนี่
เป็นเป็นเศษสองเมตรไอ้สามเมตร
สามเมตรนะครับ ก็ประมาณยาวสามเมตร นะครับ คอลาก ออกลูก ก็ตัวนี้เป็นไอ้นี่นะครับเป็นเหล็กรางหน้าสาม ราคาเท่าไหร่แล้วครับเหล็กรางหน้าสามนี่
เหล็กรางอยู่ที่ พันสองพันสอง
โตโจ
พันสองมันจะถูกนะครับ
เส้นละพันสอง อยู่ที่ตะคง
มันจะถูกนะครับ ก็ที่เคยทำแพงที่สุดก็ ขึ้นถึงพันสี่เลยนะครับนี่คิดคิดว่าถูกนะครับนี่
ถือว่าถูก
น่าซื้ออยู่นะครับ
เป็นบางร้าน
โอ้มีแบบใหม่อีกนะครับนี่ ข้างหลังไม่พอนะเอาข้างหน้าอีกนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหามุมให้ก่อนพี่น้องนะครับ นี่ประมาณนี้ ดำดำ ก็ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังมองไม่ไม่ไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นทรงมาแบบไหนนะครับ เพราะว่ายังไม่ประกอบเสร็จนะครับ ทำสี โอ้บังโคลนก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ บังโคลนโอ้บังโคลนนี่ไม่ไม่ใช่ถึงสองพันวะนี่
อย่างนะ พันแปด
พันแปดนะครับ ไปเอามาจากไหนครับนี่
เบียร์บางคุณน่ะ
โอ้ไปไกลเนาะ ไปเอาไปเอาสติกเกอร์หรือเปล่านี่ <laughs> บังโคลนไม่เท่าไรนะครับขอให้ได้สติกเกอร์นะครับ พันแปดนะครับใจมันรักนะครับนี่ หนาๆเลยนะสิบสองมิลน่าจะได้มั้งครับนี่ ไม่น้อยกว่าสิบสองมิลนะครับ พันแปด ยาวยาวเท่าไหร่นะนายซอนี่ สองเมตรถึงไหม ฮะ ประมาณ โอ้ เมตรแปดสิบถึงสองเมตรมั้งครับนี่
สองเมตรคูณร้อย ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบคูณสองเนาะ ประมาณนี้นะครับ เผื่อพี่น้องสนใจนะบังโคลนนะประมาณนี้นะครับ ก็ล้อนี่ก็ เป็นล้อกระทะนะครับไม่ใช่ล้อแม็กนะครับ ทำแบบประหยัดเลยนะครับนี่
หลักเอา
ใช้ใช้กระทะกระทะกลับเอานะครับนี่ สิบสี่หรือสิบห้านะครับนี่
สิบห้า
สิบห้านะครับ ก็ เพลาน่าจะเพลาร้อยยี่สิบมั้งครับนี่
เราเดิม
เพลาเดิมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดูข้างล่างหน่อยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับมีแหนบนะครับตัวนี้มีแหนบไม่มีเบรกนะครับ ก็แหนบแหนบนี่ไปไปเอาอยู่ไหนครับ
ไอ้เนี่ยไปเยอะปะหนาวะ ฮะ เนี่ยไปเยอะปะหนาว
เอามาจากเซียงกงบ่
จาก ปันเจียงเมื่อปลาทดพวกเองมาจากบ้านเคาะ
อ๋อน่าจะเขาเขาแกะ
ไปทำไหนพันห้า พันน่าจะพันกว่าบาทนี่แหละ
โอ้ถูกนะ
ถูก
ถูกนะครับ ก็ถ้าเคยซื้อประมาณส่วนมากก็ไม่น้อยกว่า สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน นะ
ต้อง
สภาพนี้นะครับ
ของมัน
แต่ตัวนี้ซื้อได้พันกว่าบาทน่าซื้อนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ โอ้นี่ตัวนี้ใส่แบบนี้นะครับมันจะ
เหล็กฉาบ
มันมันจะเบาหน่อยนะ
เหล็กลองดูก่อนอันนี้เออเหล็กเหล็กฉาบ
ตัวนี้ก็เหล็กเหล็กไอ้นี่นะครับ
มันมันพับหกล้อ
ประมาณนี้ยังไม่แห้งนะครับนี่จับแล้ว <laughs> ก็บังโคลน ซุ้มล้อนะครับประมาณเฉียงเชียงหน่อยนะครับ
เฉียงหน่อย
นี่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเสร็จก็สวยนะครับ
พรุ่งนี้เสร็จ
สวยอีกแล้วนะครับยังไม่เสร็จเลยนะสวยแล้วนะ <laughs>
พรุ่งนี้ส่งเจ้าของ
อันนี้ตามใจเจ้าภาพนะครับสร้างบ้านก็ตามใจเจ้าภาพนะครับ
แต่อันนี้
ใช้ใช้งาน
ช่างจัดให้เจ้าภาพไม่เกี่ยว
ตัวนี้ก็เป็นรุ่นไหนนี่สองพันสิบเอ็ดบ่ <laughs> สองพัน ไหนนี่เนี่ยครับมันจะมีมุม นะครับ นี่ มันเป็นสูตรของทางนี้นะครับมี ทีมงานหรือ Facebook อะไรฝากพี่น้องเผื่อสนใจนะนะครับโทรหา หรือติดต่องาน
ทีมงานลูกคอก
เอาไปในเพจเลยครับ
ลูกคอก
เข้าไปในเพจเลยลูกคอก
เข้าไปในเพจเลยนะครับฝากฝากเลยนะครับ
ลูกคอกทีมครับ
ลูกคอกทีมแล้วก็มี Facebook ไหมครับ
เฟซบุ๊กส่วนตัว
เฟซบุ๊กก็มี
ไหมครับ
ครับ
สุรเกียรติวงขันครับ
ครับสุรเกียรติมีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด ห้าครับ
ครับอีกรอบนะครับ
ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด ห้าครับ
ครับก็ติดต่องานช่างมาเลยนะครับเป็น ทีมงาน ลูกคอกทีมนะครับ ก็ยี่สิบสามนี้ไปไหม
น่าจะไปอยู่
น่าจะนะครับถ้าน่าจะนี่ไปแน่นอนนะครับ <laughs> ถ้าไม่รู้นี่คงไม่ได้ไป
เราดูสถานการณ์
ก็เสียวกับโควิดเหมือนกันนะครับ
ครับครับเสียงเหมือนกัน
ระวังกันครับ
แต่ก็ เห็นน้องๆคุยกันมาก็เสี่ยงเสี่ยงกับโควิดแต่แต่ก็อยากไปอยู่นะครับ
ไป
งานบุญครับงานบุญ
เหมือนจะไม่พลาดนะครับ <laughs> ก็ตอนนี้มากับหางบิ๊กจิ๋วนะครับเหมือนกับได้ฟรีนะคะนี่นะ <laughs> หางบิ๊กจิ๋ว
ซื้อว่า
ไหนคันเก่าไม่ขายเหรอ
ซื้อได้ถูก
คันเก่าเอาไว้ไถ
เอาไปถ่าย
อ๋อแล้วคันใหญ่ล่ะไม่ขายบ่
คันใหญ่ก็ไม่ขาย
<laughs> ก็นี่นะครับเจ้าภาพของเรานะครับเป็นเซียนะครับเดี๋ยวนี้ ขายวัวนะครับนี่
เสีย เสียขายอย่างเดียวช่วงนี้
ฝาท้าย ก็ทรงทรงเหมือนข้างหน้านี่นะครับ
ข้างหน้า
คล้ายๆกันนะครับ
แต่เป็นแผ่นเรียบ
ก็ตัวนี้เป็นที่ใส่
ประจงประเจ
อุปกรณ์นะครับ โอ้นี่ ได้ระบายน้ำไหมครับนี่
ระบาย
ครับ
แต่ไม่ระบายแค่ฝุ่น
ช่างรับช่างรับ
เอาเอานี่บังโคลนมาใส่เนาะมาให้มีเสียง โอ้นึกว่าไม้นะนี่
เราเสียง
โอ้
เหมือนไม้เลย
ทำทำหลอกไม้วะนี่
หลอกหลอก
ทำหลอกหลอกหลอก
คุณหลอกดาว
ลงดาว
อย่าไปจับอย่าไปจับแต่จับแล้วนะครับ
ยังไม่แห้งเลยยังไม่แห้ง
ไม่เกินวันสองวันได้ขับนะครับนี่
พรุ่งนี้ได้ขับแน่นอน
พรุ่งนี้ได้ได้ไอ้นี่นะครับนี่ติดต่อสอบถามช่างได้เลยนะครับมี
แต่ลูกยางใหญ่ไปนิดนึงลูกยางก็แทกใหญ่ไป
อ๋อไม่เป็นไรตัวนั้นพอดีแล้วครับ
จะใส่ให้เล็กกว่านี้อีก
เดี๋ยวมันเผื่อเผื่อไว้นะ มันจะมีที่รอง รองไม่ให้ล้อมันติดกับ ซุ้มมันนะครับ ก็เป็นเหล็กรางหน้าสามสองเส้นนะครับตัวนี้แบบประหยัดนะครับ
แบบประหยัด
ประมาณนี้ก็ไม่หักหรอกนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้บรรทุกเท่าไหร่
ขายอยู่แล้ว
มีแต่ขับเล่นนะบ้านเรา
ตันตันกว่าๆก็พอแล้ว
มันทำให้เต็มรถนะนี่ ไปรถ
ใส่ครึ่งครึ่ง
ไปตัดหญ้าเอารถเข็นไปเกือบจะไม่เต็มนะ
ใส่ใส่ใส่เอาครึ่งครึ่งเอา
ไป ไปเต็มรถเลยก็ไม่เต็มนะ
เขาถามว่าทำเทเลทำไมใหญ่จังใส่มันเต็มไหมโอ้เอาครึ่งพอแล้ว
รถคนยาแล้วรถเนี่ย
เออรถคนหญ้านะรถคนหญ้าไม่คนมัน
ก็ ก็สีนี้ทำอยู่กี่ชั้นนะครับ พ่นกี่รอบนะครับ
สามสี่รอบ
ว่าจะเอา เยอะสุด
เสียอย่างเดียวแดดแดดไม่มีนะครับ
ไม่มีแดด
ไม่มีแดด รีบรีบเกิน
ก็ทำอยู่นี่ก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 ี่ท่านนะครับ ช่างอยู่นี่
หายหมด
หลายหลายคนนะครับ
ประมาณหก
หลายหลายหลายคนอยู่ครับช่วยกันทำ
หกเจ็ดคนเนี่ยนะ
ก็ก็คิดดูทำอยู่สองวันสามวันนะครับเกือบจะเสร็จนะครับ นี่เร็วมากเลยครับ
วันนี้วันที่สี่
วันที่สี่
ก็ถือว่าเร็วนะครับ
วันที่สี่
ก็ปกตินี่ของผมนี่ทำอยู่ปีหนึ่งยังไม่เสร็จเลยนะครับ ปีกว่าแล้วนะครับ อยู่ยังไงอย่างนั้นนะครับ รองบประมาณ
รองบประมาณ
ทำทำเรื่องอยู่นะครับคันที่บ้านนี่ โอ้ท่อนี่อยากฟังเสียงอีกแล้วนะครับ
สตาร์ทเลยงั้น
ไหนล่ะ
สตาร์ทเลยเจ้าของ
โอ้
สตาร์ทเครื่องเลย
สภาพหัวยังไงเสียงก็อย่างนั้นแหละ
<laughs> เป็นไงติดไหมติดไหม
ติดติด
เดี๋ยวเอาสักหน่อยนะเดี๋ยวก็ลาพี่น้องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงคันนี้หน่อยนะครับ โอ้ ทำไมเสียง ทำไมเสียงดังแบบนี้อ่ะ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไฟเทคทีมด้วยนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อช่างได้นะครับ สวัสดีครับ